สวัสดีค่ะ FC แฟนตัวยงของสาว Jinny ค่ะ วันนี้สาว Jinny มาเดินทะเลที่นครศรีธรรมราชค่ะอำเภอท่าศาลาค่ะ ทะเลที่นี่สวยงามมากค่ะ เงียบสงบสวยงามมากเขียวขจีค่ะ ไม่เหมือนทะเลที่อื่นเท่าที่เคยไปมาค่ะ ทะเลที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ สงบสุขสบายใจค่ะ จุดที่สาว Jinny ยืนอยู่จะเป็นจุดที่เป็นจุดตลาดนัดค่ะ แต่ว่าถ้าเราเดินไปทางนู้นก็จะเป็นทะเลที่ว่าเป็นทะเลว่างเปล่าเป็นที่พักผ่อนนะคะ ด้านหลังนี่คือแม่น้ำนะคือทะเลนะคะ ทะเลกว้างใหญ่ค่ะ เสน่ห์ของทะเลแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำทะเลก่อนค่ะ ที่นี่เขาลงเล่นน้ำทะเลได้ไหมคะ อ๋อ ลงเล่นน้ำทะเลได้นะคะ ที่นี่เขาลงเล่นน้ำทะเลได้ปกติค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่อยากกลับเลยค่ะ อยากอยู่ที่นครศรีธรรมราชนานๆค่ะ ดูข้างหลังนี่เขียวเหมือนทุ่งหญ้าเหมือนทะเลทรายนะคะ ทุ่งหญ้าทะเลทรายอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไลฟ์สดหน่อยนะคะ มาไกลจากมุกดาหารค่ะ ที่นี่สวยมากค่ะ ทะเลที่นี่สวยมากค่ะ ไม่เหมือนที่อื่น มันมีทุ่งหญ้าด้วย มันมีหญ้าเขียวเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหาดทรายค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก FC อยากดูน้ำทะเลไหมคะ อยากดูน้ำทะเลไหมคะ เดี๋ยวให้ดูทะเลค่ะ นี่ทะเลเดินลงไปไม่ไกลก็เป็นทะเลค่ะ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจแบบว่าแบบสบายๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลอะไรนะคะ มุสลิม บ้านท่าสูง หมู่ 4 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ค่ะ อยู่ที่นครศรีธรรมราชอยากพาเดินลงไปทะเลจังเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินลงไปทะเลค่ะ ไปให้เห็นว่าทะเลมันเป็นยังไง ทะเลที่นี่เป็นยังไงค่ะ ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่า มาเดินทะเลรอขึ้นเครื่องนะคะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายคอนเทนต์ อุ้ยนี่เด็กๆเล่นน้ำเยอะมากเลย ก็เล่นได้เหมือนที่อื่นปกติค่ะ แต่ที่นี่มันจะเงียบสงบกว่าที่อื่นค่ะ มันเหมือนหาดส่วนตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ มาถึงทะเลกว้างใหญ่ก็ใหญ่จริงๆเนาะ โอ้ทะเลสีคราม มองเห็นเรือใบ เล่นอยู่ในทะเล อุ้ยประจวบคีรีขันธ์ก็ไปพักแล้วไงตอนขากลับก็พักที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทะเลสวยไหมคะ ที่นี่คือ นครศรีธรรมราช อำเภอท่าใหม่ค่ะมาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชค่ะสวยงามมากค่ะทะเลค่ะ ดูทะเลที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะมีทุ่งหญ้าด้วยนะ มานั่งพาลูกพาหลานนั่งเล่นทะเลอย่างนี้ค่ะ สนุกสบายใจค่ะ อยู่ไหนก็ยิ้มได้ค่ะ อยู่ไหนก็มีความสุขค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเดินทางไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เสียดายจังไม่ได้อยู่นานค่ะ จริงๆแล้วอยากอยู่นานๆค่ะ ข้างบนเป็นตลาดนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่มาเดินตลาดนัดริมทะเลค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ขอเสียงหนุ่มนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ จากพิษณุโลกล่ะคะ มาวัดเจดีมาวัดไอเจดีค่ะมาวัดเจดีไอ้ไข่ค่ะ ไม่ขออะไรค่ะขอหนุ่มใต้กับมุกดาหารหนึ่งคนค่ะ เขาบอกว่าขอได้หนึ่งอย่าง ขอหนุ่มโสดคนใต้ หนึ่งคนกับมุกดาหารด้วยค่ะ ขอหนุ่มใหญ่ใจดีกับมุกดาหารด้วยหนึ่งคนค่ะจริงๆค่ะมาขอที่วัดไอ้ไข่นี่มา ขอสามีหนึ่งคนค่ะถ้าสมหวังพรปรารถนานี่จะจุดพลุล้าน เขาเรียกพลุล้านอะไรนะ พลุ จุดพลุล้านดอกนะคะ จุดพลุล้านดอกล้านเสียงถวายไก่เงินไก่ทองค่ะ ขอสามีกลับบ้านหนึ่งคนค่ะ เนาะ อยากได้สามีคนใต้หนุ่มใต้ใจดีดูแข็งแรงดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์สดแถวสนามบินก็ได้ อุ้ยประทับใจทะเลที่นี่มากค่ะ ประทับใจทะเลที่ นครศรีธรรมราชนี่ประทับใจมาก ลืมว่าจะไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งว่าจะไลฟ์อีกเฟซหนึ่งมาไลฟ์อีกเฟซหนึ่ง เดี๋ยวต้องขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขับรถไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ